สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaistyle Life นะคะ แล้ววันนี้ดาก็พาทุกคนมาชมน้องๆสี่ขาค่ะที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ ใครที่อยากจะมาร่วมสนุกนะคะ ในครั้งนี้คุณเกศชลดานะคะ ก็ชวนทุกคนได้เข้ามาร่วมช่วยเหลือสัตว์ยากไร้นะคะ แล้วก็มีการโชว์สัตว์ต่างๆด้วยสัตว์ต่างๆนี่หมายถึงน้องหมานะคะสี่ขาของเรานี่เองค่ะ ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 14 ตุลาคมค่ะ ในเดอะมอลล์บางกะปินะคะ ที่ชั้น 3 เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิค่ะ ที่พลาดไม่ได้นะคะ ที่นี่ยังมีกิจกรรมมากมาย แล้วก็เข้าชมฟรีด้วยค่ะ ใครที่อยากจะเดินทางมานะคะ ทุกคนเดินทางด้วย MRT สายสีเหลืองนะคะ ลงมาที่เดอะมอลล์บางกะปิได้เลยค่ะ ใครจะสะดวกรถเมล์ก็ได้หลายสายก็มาถึงหน้าเดอะมอลล์บางกะปิเลยนะคะ หรือว่าจะมาด้วยเรือก็ได้ค่ะ มาลงหลังเดอะมอลล์บางกะปิก็เดินเข้ามาได้เลยค่ะ และในการครั้งนี้นะคะ บรรยากาศที่ดาเอามาให้ชมวันนี้ก็คือ เขากำลังลงทะเบียนกันค่ะ น้องๆน่ารักมากๆเลยนะคะ บรรยากาศคึกคักมากๆมาดูกันว่าเขาทำอะไรกันบ้างในวันนี้ และใครอยากจะมาชมนะคะ ขึ้นไปที่ชั้น 3 ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็กิจกรรมก็มีมากมาย แล้วก็ชมน้องๆหนูๆแล้วพอมีเสื้อผ้าอาหาร แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ใครที่มีบัตรเดอะมอลล์ก็ได้สิทธิพิเศษด้วยนะคะ
อยู่บนรถเข็นเชิญตั้งขบวนที่ร้าน SOS ได้เลยค่ะ SOS ผู้ดูแลด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าที่น้องต้องอยู่บนรถเข็นนะคะ ตั้งขบวนที่ร้าน SOS ค่ะ ทีมงานเดอะมอลล์ช่วยเรียงน้องด้วยค่ะ ไซส์ S M L นะคะ ขอเวลารวดเร็วนิดนึงค่ะ เพราะเราใกล้จะเดินขบวนแล้วนะคะ ท่านใดที่ยัง หน้า SOS ค่ะ
นี่ขนาดแค่บรรยากาศตอนลงทะเบียนนะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะยังมีเซเลบค่ะจุ๊มเหม่งนะคะมาด้วย ใครจำได้ไหมคะว่าจุ๊มเหม่งคือตัวไหน ดาจำไม่ได้แต่รู้ว่าเป็นพันธุ์ใหญ่นะคะ แต่น้องดังมากๆ ก็มาดูหลายๆตัวเลยนะคะ ก็คือน้องหลายๆคือหลากหลายสายพันธุ์มากๆ น่ารักทุกตัวเลยค่ะทุกคน และใครที่อยากจะขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ก็จะมีกิจการแข่งขันกันต่างๆมากมายเลย มาชมความสนุกด้วยกันนะคะ ฮัลโหล <laughs> ขอบคุณค่ะ ได้ไหมคะ ไม่ต้อง ตามแม่ไป โอ้ อันนี้จะขึ้นไปงานเหรอคะ เริ่มวันไหนคะ
วันนี้ค่ะวันที่14
เขามาแข่งรถกันแล้วเนี่ย อุ้ย คนนี้ตัวเร็วเลย ไม่แข่งรถกัน ไหนอะ
หน้าที่ยกมืออยู่ค่ะ ไซส์ใหญ่ที่เดินเองได้นะคะ
สำคัญเลยนะครับอย่าลืมเติม Energy กันด้วยนะครับ
เชิญบริเวณหน้าร้าน The Pet Shop ค่ะ
เพราะว่าในงานนี้เรามีแต่เครื่องดื่ม อย่างที่บอกกันนะครับ หลังจากนี้ต้นไปจะอยู่ใน section ของดีเจแล้วนะฮะ และจะมีโปรโมชั่นต่างๆที่เกิดขึ้นภายในงานด้วยรวมไปถึงศูนย์การค้านะครับ ชั้น N ชั้น G แล้วก็ชั้น 1 นะครับ ในศูนย์การค้าก็สามารถรับโปรโมชั่นดีๆได้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็สามารถมาร่วมซื้อฟ้าของเราได้ มาทดลองความมั่นกันดูหน่อยนะฮะ เติมกับเจ้าของอีกหนึ่งช็อป
อ่ะคุณไมค์ค่ะ สำหรับลูกค้า
นะครับสีม่วงต่อไปนะครับ คอสีม่วงนะครับรบกวนไปตั้งแถวตรงนู้นหน่อยครับผมผู้ปกครองด้วยนะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับ ครับนะครับจากแถวน้องได้เลยนะครับ นะครับ
แค่3พอนะคะ1แถวมี3คนเข็นเท่านั้นนะคะ หนึ่งแถวจะมี3โอ้ my god เอ็นดูมาก พันต่อหนึ่งแถว 3 คันต่อหนึ่งแถวนะคะคุณสวย แค่3คันเท่านั้นนะคะท่านใดที่มาด้วยกันแพ็คอยู่ด้วยกันได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะลูกค้าเชิญได้เลยค่ะ ยังมีน้องที่เป็นไซส์ใหญ่เนี่ยให้น้องอยู่ด้วยกันนะคะให้น้องอยู่ด้วยกันนะคะ ใช่ค่ะสำหรับรถเข็นที่น้องค่ะค่อยๆเข็น แล้วรอให้เจ้าหน้าที่ช่วยอุ้มน้องก่อนกำลังตื่นเต้นและคุยกันมากมายโอเคเรา แถวนี้ค่ะ
นะครับของแต่ละแบรนด์แล้วก็แต่ละชั้น
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ไปนะครับผมเริ่มต้น
ดูนะคะทีมงานของน้องนะคะว่าน้อง
ส่วนใครที่ชื่นชอบแบรนด์ของ Converse นะครับก็มาดูตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้มี
แถวท้ายสุดเลยนะครับ เดินจากตรงหลังอามาตินนะครับไปเลย ใครจูงก็ลงเอาลงไว้เลยครับ รถเข็น
เชิญเลยนะคะแต่ทำค่ะที่จุดลงทะเบียนได้เลยค่ะ น้องที่เราอยู่บนรถเข็นจะอยู่บนรถเข็นท่านหนึ่งนะคะ
วันนี้ดาก็เอาบรรยากาศการลงทะเบียนของน้องๆ แล้วก็เดินพาเหรดนะคะ แล้วก็มีการละเล่นเหมือนมีการกิจกรรมข้างหน้าเดอะมอลล์ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ดาก็ฝากไว้แค่นี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของดาด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ